สวัสดีครับวันนี้เกมดีผมครับ Mister K วันนี้ครับสาม skill ครับของสามตัวละครใหม่ครับได้มาแล้วนะครับ มาโคตรไวเลยครับผมเพิ่งรีวิวกาชาจบเองครับอย่าลืมไปดูคลิปรีวิวกาชานะครับคลิปนี้จะเป็นการพรีวิว skill ใหม่นะครับไปชมกันเลยครับ skill ใหม่ของสามตัวละครใหม่ครับไปดูกันเลย เริ่มจากกิมจอนะครับกิมจอนั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับก็ การตีธรรมดาครับ แล้วก็ skill หนึ่งครับ skill สอง skill สามครับ ก็ถือว่า skill ดูธรรมดามากๆนะครับผมรู้สึกอ่ะคือแบบผิดหวังนิดๆคือเห็นครั้งแรกอะคือฮะก่อนเลยคำคำแรกคือฮะนะครับคือ แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เหรอดูโคตรธรรมดาเลยครับคือดูจาก skill อาร์ บี ที่ผมรีวิวไปนะก็ดูดีนะครับแต่พอมาดู skill การโจมตีแล้วดู ธรรมดาไปหน่อยนะผมคิดว่าธรรมดาไปหน่อยนะครับ
強えのはどっちだ聞いてんだよ。やっぱこっちじゃねえか。
และก็อิคาคุนะครับก็เป็นสายตีธรรมดาแบบตีระยะใกล้เนาะ อ่าอิคาคุนั้นตอนแรกนึกว่าจะเป็นร่างบังไคไม่ใช่ฮะเป็นร่างธรรมดานะครับการตีธรรมดาถือว่าวงกว้างใช้งานได้นะวงกว้างอยู่นะครับ skill หนึ่งเป็นการพุ่งไปด้านหน้า skill สอง เป็นการ buff เนาะแล้วก็สามเป็นการโจมตีด้านหน้านะครับดู ผมคิดว่ามันดูธรรมดามากๆเลยอะคือ อืม การตีของมันเหรอ ก็วงกว้างใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ อาจจะมีตรงที่ว่าสกิลสองนั้น buff ได้ด้วย สกิลสามก็โจมตีแค่ด้านหน้านะครับ จะเป็นการสร้างพายุหมุนไปด้านหน้าเนาะ แล้วก็สกิลหนึ่งก็โจมตีไปด้านหน้า ดูธรรมดาฮะ และก็เอโดราโดครับหรือเอโดนะครับตัวละครตัวนี้ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นกับมันนะครับเพราะเพิ่งเคยเห็นร่างห้าดาวเนาะอาจจะเคยเห็นร่างสี่ดาวผ่านๆนะครับแต่พอมาเป็นร่างห้าดาวแล้วรู้สึกว่าดูดีขึ้นนะดูใหญ่ขึ้นแฮะรู้สึกว่าร่างสี่ดาวนั้นรูปร่างมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ละมั้ง แล้วก็สกิลการโจมตีผมชอบนะครับดูสวยงามมากๆเลยสกิลหนึ่งจะเป็นการยิงลำแสงไฟออกไปด้านหน้าไกลอยู่นะครับสกิลสองนั้นจะเป็นการโจมตีไปด้านหน้านะครับวงกว้างอยู่และก็สามโจมตีรอบตัวเนาะ เป็นตัวละครที่ดูสกิลสวยงามมากๆผมชอบนะครับ ชอบมากๆเลยสกิลมันเนี่ย
このボルカニカこそがこの俺の真の力だ。
สกิลของสามตัวละครใหม่ครับก็มีประมาณนี้เนาะก็ถือว่าค่อนข้างจะดูสวยงามบ้างดูธรรมดาปนๆกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับติดตามคลิปนะสวัสดีครับ